น้องกำลังสิมาเอารถ ลืมว่าบ่าวดรีมได้เป็ดมาคืนน่ะ ลืมเอาลงจากรถครับ โอ้ น้องตุยเลยครับ ตาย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 ว่าสิได้กินปิ้งเป็ดบ่าวดรีมอีหลีบ่ที่ไปซัดไอ้ที่ไปงานเมื่อคืนนะครับ โอ้ยเสียดายครับ ตุยเลยเด้อบ่าวดรีม สวัสดีครับพี่น้องสบายดีครับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่ในปากเซครับ เวลาสิสิบโมงแล้ว เดี๋ยวสิไปหาบ่าวดรีมครับ กับบ่าวสกลนะครับ เพิ่นไปนอนอยู่แกนจำปาครับเมื่อคืนน่ะอ้ายเควินเพิ่นว่าห้องมันว่างอยู่ห้องหนึ่งเพิ่นก็เลยก็เลยไปส่งเพิ่นไปนอนเมื่อคืนนะครับเช้านี้ก็เลยต้องไปรับเพิ่นครับ สิพาเพิ่นไปกินเฝอครับ ยังบ่ฮู้แผนอยู่ครับว่ามื้อนี้สิไปไสครับ เดี๋ยวถามเพิ่นก่อนครับว่าสิพากันไปไสเดี๋ยวไปกินเฝอก่อนเนาะครับเนาะแล้วก็สิถามเพิ่นนำล่ะครับว่าสิพาอ้ายเพิ่นไปเที่ยวไสแหน่นะครับ เดี๋ยวถามบ่าวดรีมก่อน นี่ก็แม่นแฟนซิมอลนะครับ อันน้อยครับห้างน้อย ข้างหน้าก็วงเวียนปลาโลมาครับ โลมาอิราวดีครับ สัตว์ประจำชาติของลาวนะครับ ก็จะวุ่นวายนะครับอยู่ในเมืองปากเซเนาะอันนี้ใจกลางเลยครับพี่น้อง ใจกลางเมืองปากเซถัดไปนั่นก็จะเป็นตลาดดาวเรืองครับ คุ้นเคยกันอย่างดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะเราสิไปแกนจำปานะครับ อยู่นี่จะเป็นขับซ้ายนะครับ ของไทยจะเป็นขับขวาก็สิขับยากแน่นะครับ อันนี้ก็นี่ครับโรงแรมแก่นจำปาครับ เดี๋ยวไปพ้อกันที่ล็อบบี้นะครับพี่น้อง อันนี้สิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศโรงแรมนะครับคืนละพันกว่าบาทครับพี่น้องหลายคนที่ถามเข้ามานะครับ วิวนี่อย่างดีเลยครับชั้นหกชั้นห้ามาพอติดแม่น้ำโขงนะครับ ไปเบิ่งคลิปที่แล้วเด้อครับ คลิปที่ผมไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ <laughs> คลิปที่ไปหับอ้ายเป็นอยู่สนามบินนะครับ นี่บรรยากาศโดยรวมทั่วไปนะครับ ของหน้าโรงแรม หาที่จอดรถก่อนครับ บรรยากาศดีมากครับที่โรงแรมครับ
ฮะ
เป็ดตุย
เป็ดตุ้ยตายบ่ บ่วะ อันนี้
มันเป็นยังคือกัน
น้องปิ้งเลยว่ะ
มันจะไปลบฝนอยู่แล้วปี
เออเป็นเดี่ยมอยู่
สบายดีตอนเช้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง
หาบ่าวสุกก่อน
ตอนนี้ มาเป็นไฮโซหนึ่งมื้อมื้อนี้
เบ้อ นอนแล้วบ่
สบายดีอู้นอนนับดีเป็นนิ่ม
เบ้อ เตียงแบบ
โอ้หนุ่มแห้งอันนี้เนาะ
นิ่มอีหลีนะ
เอาห้องแฮม
เออข้อยไปนอนเมื่อคืนเตียงก็นุ่มๆเออ
คือว่า หนุ่มมาดีพี่ต่อ นอนโอ้จนแบบ
แต่ว่าข้อยมักที่นอนแข็งนะ
บ่อยากตื่นพุ่นนะ ฮะ
ข้อยมักที่นอนแข็งกว่านั้นจักหน่อยนิ่มมันคือจั่งแบบว่ากลิ้งไปไสคือจั่งบ่ อั่น ถูกคีงนี่นะ
พอดีมันจะเป็นหวัดเปิดแอร์แห้งหลาย
บ่เปิดแอร์หนาวเลย
บ่าวสกลเปิดแอร์แห้งโอ้ยเจ็บเบิดคอ
เพราะว่าคนไปเร่งขึ้นได้ก่อนหอเนี่ยแอร์มันไปถือเพื่อนแอร์มันผัดไปเลย
เออ เออเออ
ผมไปเร่งขึ้น <laughs> เร่งลงตัวซิบสุด
ป๊าดแขกบักหลายหนึ่งนะ
มาเบิ่งให้ แม่น
ออกไปว่างหั้นนี่ แบบหลายแรง
หาแล้ววะเนี่ย
ท่าบ่าวสุกก่อนเดี๋ยว ไป กินเฝอ
ซุปไปใส่
มันอาบน้ำอยู่มันกำลังสิลงมาล่ะมันแต่งตัวแล้วล่ะตอนข้อยออกมาน่ะ แล้ว
พอดีอ้าย
อ้ายเลาสิไปไส
เลาก็สิไปกินเฝอคือกัน
บ่
แม่น
เออเดี๋ยว ไปนำกันนะ
สิได้โทรใส่เลาก่อน
เลาสิไปไสแหน่มื้อนี้
จั่งว่าแต่ยังบ่ทันถามกันกับบิ๊กใหญ่ ถ้าถามกันกับบิ๊กใหญ่อีกอยู่
เออถ้าถามอีกแหน่ก็ได้
แม่นเพราะว่าเราสิไปหลายคนเด้
เออ
มีอากอยจั่งไปนำกัน พู้นแหละย้านได้พากันไปดินทางปากช่องพู้นแหละ
ถ้าปากช่องเลาว่าเลาอยากขึ้นไปนอนพู้นเลาก็ต้องเช็กเช็กเอาต์โรงแรมก่อนเดะ
อือเช็กเอาท์แล้วก็ไปนอนท่าแตงเนาะ
เออแม่น บ่ซั้นถ้ามื้อนี้บ่ได้ไปพู้นก็ เลาไอ้ว่าเลาอยากไปวัดภูก็พาเลาไปวัดภูก่อน มื้ออื่นจั่งไปพู้นก็ได้
อ๋อพาเลาไป
อ้ายว่านะ
ไปวัดภูก็ ไปนอนเดวราก็ได้นอนอยู่พู้นก็ได้
อืม ก็แล้วแต่ แล้วแต่เพิ่นแล้วแต่บิ๊กเนาะ
ครับถามกันอีกเนาะ
ฟัง เออเดี๋ยว
จั่งวางแผนกันใหม่อีก
ท่าบ่าวสุกก่อนกับอ้ายเลา
ถ้าไปกินข้าวเช้าไปกินเฝอเนาะ
โทรใส่อ้ายเลา เออเออเฝอร้านแคมของ
พี่ต่อบ่ทันกินข้าวเช้ามาติ
บ่แหล้ว
พอดีแหละ
ไฮโซอีหลีว่ะบ่าวสกล
ไอ้เจ้าดี
เจ้านอนละสามสามเทื่อรึสองเทื่อ
เทื่อที่สอง
บ่
ตอนนั้นมากับบ่าวตอน
ข้อยข้อยยังเคยนอนเทื่อเดียวหนึ่ง
อ่า
เออ
ผมก็เป็น
เขาเช่าให้คือกันบ่มีปัญญาเช่าเอง
มื้อนี้ก็มานเมื่อคืนนี่มานกับบ่าวดีมได้นอน เกือบเลยไปแหย่กันอยู่ห้อง
เออเกือบมันได้ไปเหี่ยกันอยู่ห้องไอ้ห้องเช่าน้อยๆครับไปะเดี๋ยวไปถ่า
กระต๊อบน้อย
กินเฝอครับ พบนักท่องเที่ยวหลงนะครับ นักท่องเที่ยวหลงหลงปากเซ
นี่แน่มากปากเซ่ครับหมูก็มามา
มาสามมื้อวันไปสามเดือน
บ่สุก
กระเป๋า
ถือกระเป๋ามาไปดูเลย
ๆรอเกิน รอวะ
เอาว่าแต่คนต่างประเทศนี่ไงพี่น้องฝากกระเป๋าใหญ่
ก็คือว่า คือว่าระเบิด
หาว่า
ถามว่า เป็นหัวไม่
คือเก่าอีบ่เทื่อมันขาอันนี้นะ
เครื่องเครื่องแบบยัดแรงนะ
เดี๋ยวเอามา
ว้าดิสิบโล
เอามาหันประมาณแค่นี้แบบตอนเมื่อมันใส่ของมาเติมดิมีเกิบน้ำมีอันนั้นนะ
เกือบคู่หนึ่ง
ค่าทับตะบาเนาะ
คักกว่าวะ
กันหน้ามื้อนี่
บ่หนา ไปกันจะได้
เก้าสิบ
คือได้ไวแท้
มาฮอดก่อนเนาะเอานั่งนั่งนี่
เออ
ไม่นั่งอยู่นี่
นี่พี่ ได้แล้วนั่งเดี๋ยวพี่ต่อมานั่งวัดตก
เออเดี๋ยวข้อยนั่งก็ได้
อะไรนี่ก็ได้
หยดแซงบ่บ่บ่ย้อน
กินได้เฟอเนาะมีแต่เฟอถ้าเป็นซิมจะเกลือมันวะ
เฝองัวจั่งใด
อืมแซ่บอยู่
ส่วงบ่
ช่วงบ้าเลย ตัวยอมมันจะได้ปรุงยังแสบเลยปะ
เออ
ถ้วยหนึ่งหาสิบพันกีบ
น้ำซุปมันแซ่บนะ ประมาณเก้า
สองดอน
แปดแปดสิบ
สองสองจุดห้าดอน
แปดสิบบาทสามสิบห้า
สองจุดห้าดอลลาร์
เรียกว่าอะไรเลย
เดือน
เจ็ดสิบ
เออ
พูดอะไร
สิบห้าสิบห้าร่อนเฟ้อเลยหนึ่ง
มากินเฟออยู่นี่ได้ประมาณสิบถ้วย
ข้าวผัดก็แพงแม่นบ่ครับอยู่พู้นข้าวผัดเป็นอาหารพื้นฐานแต่ว่าแบบแพงแรงนะแม่น
หาหกถ้วย ไปหามา
อันตัวถ้า
เอาอีกสี่ถ้วยเอาถ้วยธรรมดาก็ได้เด้อหรือจะเอาถ้วยใหญ่ก็บอกแล้วเด้อ
ดีกว่า
บ่ข้อยธรรมดาข้อยกินบ่เบิด
ธรรมดาไปสี่
มึงทำนี่แหละเดี๋ยวทำนี่แหละ
ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่ปะเนี่ย
เอาเลยอันนี้ครับกับสมญี่ปุ่นก็มีแล้วเนาะ
ขอบคุณครับ
เอาถ้วยใหญ่ป่ะหรือถ้วยน้อย
เอาถ้วยน้อยเบิดครับ
ถ้วยธรรมดา
ทำซุกเนี่ยทำนี่แม่เอาทำนี่เบิด
ตัวนี้มันถ้วยใหญ่เลย
ซ้ำสู้
มันเนาะ
เออเอาเอาถ้วยใหญ่ก็ได้
ตัวใหญ่เบิด
สอนเลย
แซ่บใดร้านนี้
เอาง่ายนะ
ซอส
เอาก่อนว่า
สุดใจบ่ร้านนี้เจ้าบ่าววิบ่าวดรีม
ฮะ
สุดใจบ่ร้านนี้ในปากเซ
สุดใหญ่เลยฮะอันแต่ว่า
มันเด็กแพงวะ
มันจะก็แต่ว่าราคาก็แสบบ่ดีนะ
เออราคามันก็เหมาะสมกับซี้นนะ
สมราคาเขาเลย
นะ
แม่น
ซี้นมันได้บักหลายหลายหนึ่งนะ
แต่มันยี่สิบงัวเดียวมันโดดเท่าไหร่
เออ
เนี่ยกว่า
อยู่ไทยโลละสามร้อย
แม่น
นี่มันโลนึงสามร้อยมันไทย
แม่น
แม่นเป็นเงินไทยเนาะอันนี้เป็นเงินลาว
ขนาดงัวถูก
เงินหนึ่งแสนแปดแต่ไม่ได้ถืออยู่โลหนึ่งแสนสาม
เออ
แสนหนึ่ง
ก็คือออกน้ำ
เขามีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มนี่แซ่บเดะ
อืม
กินกับผัก
ญี่ปุ่นก็
มันเป็น
รสเด็ดมัน
มีแล้วเนาะ
ถั่ว
คือน้ำจิ้ม
เออ
ผัดๆแล้วก็เอาไปจิ้มอยู่บ่ในเฝอ
เฟอเฟออยู่บ้านอ้ายมีบ่น้ำจิ้ม
บ่
บ่ไทย
ครับ
มีแต่กะปิ
กะทิน้ำปลา
อะไรบ่
โอ้เกินไปไหม อืม
มักเผ็ดเผ็ดเนาะ
เอามาแม่นนั่นน่ะเกียบหมูกรอบ
ไอ้เพิ่งบ่มาบ่ เพิ่นมาอยู่บ่
ตื่นแล้วบ่
ตื่นแล้วมาจักหน่อยให้จักหน่อยเพิ่นบ่รู้ว่าจักโมง
เออ จักหน่อยเรากินเบิดพอดีล่ะ
อันนี้ถั่วงอก
อืมแซ่บแซ่บ
กินอยู่บ่อยู่บ่มีอยู่บ่มีได้เนาะ
มากินเฟอถ้วยละสองดอล
มีเบิดเลยเนาะ อืม
ช่างเขาลวก รู้ตัวลวก
อยู่นี่เราเลือกใส่เอง
ถ้วยละสองดอลเซอร์ไพรส์แรง
ตัวนี้ตัวดิบตัวนี้ตัวลวกแล้ว
มากินเฟอถ้วยละสองดอล
อย่างแต่ว่าโอ้เมื่อเมืองลาวกินแต่เฟอเฟอเฟอมื้อใดก็เฟอเฟอ
ลองเบิ่งว่าเฟออยู่ลาวกับเฟออยู่
อ้ายเควินกับแฟนเพิ่นนะครับ
อเมริกา
ลองกินเฝอ
อะไรแซ่บแซ่บตะแซ่บต่างกันแนวใด
เทื่อแรก สิแซ่บคืออยู่พู้นบ่ครับ แซ่บคือต้นตำรับ
เรา first time นะวะ
บ่
น้ำมันก็แซ่บอยู่เนาะ
ไอ้บ่ได้ทูบ่
น้ำซ่า เฮ้ย นี่น้ำซ่า น้ำซ่านี่ก็แซ่บเนาะ
แซ่บ
ปรุง
ซ่าเบียร์ป่ะ
ซิมเบิ่งบ่พออิหยังก็
ปลาลาวเหรอ
ถ้ามันจางก็ใส่ตัวนี้มันสิเข้มสองอัน คันจะมักหวานก็น้ำตาล มักส้มก็บีบบักนาวใส่
น้ำซุปมัน มันโอเคนะครับ
อันนี้บักพริกอ้าย อันนี้ บักถั่วดิน ถั่วดินเพิ่นหยังว่าภาษาอังกฤษเลย
นัท พีนัท
พีนัท
ยายมันมันก็ใส่ถั่วดินเพิ่ม
อืม
แต่น้องใส่อยู่แล้วแซ่บ
แซ่บ
น้องมักน้องมัก
ใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้าเลย อ้ายสกลเจ้าคือกินเป็นตาแซ่บแท้วะ
อยู่เนี่ย
กินกินกิน
ครับเนี่ย
อันนั้นคือ
บ่าวสุกสิแยกย้ายติ
แม่
โอ้บ่สุก
สิกลับบ้านต่างหลาง
สิกลับแล้วเว้ยบ่น่าเด้อเว้ย
ผจ โอ๊ย
เมื่อบ้านซื่อ
เมือบ้านซื่อซื่อ
เออ
ผจญภัยมัน ผจญภัยปากเซหลายมื้อแล้ว
มาสามสี่มื้อเขาสิว่าไปไสเด้อ
สามมื้อเหรอ
หาเนาะ
ป๊าดโถ
หามื้อเด้อมื้อนี้
ๆวันศุกร์สี่เออสี่มื้อที่สี่เนาะ
บ่แม่นอีแม่เลาร้องใส่หม้อนึ่งแล้วบ่ <laughs>
ซื้อนม
สี่มื้อแล้วเนาะบ่สุกมา
ไปพี่น้องเรากินแล้วแล้ว เดี๋ยว สิไปแลกเงินต่อครับ ตลาด
เงินเจ้าเลย
อ๋อบ่
ได้ได้อยู่ตลาด
<laughs> พาไปแลกเงินกีบ ปะ
อันนั้น
บ่าวสุกเมือบ้านขับรถดีดีเด้อ
สิสิไปแลกอยู่
อยู่ไส
ไปหาแถวในก็ได้
ได้ มันมีร้านอยู่ทางในอยู่เนาะ
นี่แหละ
ปะพี่น้อง อยู่ศูนย์แถวศูนย์โอท็อปครับ ปากเซ พาอ้ายมาแลกเงินกีบใช้ครับ เพิ่นว่าทันได้แลกเงิน เอาละครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิไปไสแหน่ครับ เดี๋ยวสิพาอ้ายเลากลับไปโรงแรมอยู่ครับ ไปหาสาวหน่อมแหนม เพิ่นมาหาอ้ายอยู่โรงแรมนะครับ เพิ่นมีของฝากให้ก็สิได้กลับไปโรงแรมก่อนครับ จั่งว่ากันใหม่ เดี๋ยวคลิปนี้สิได้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ